วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การสอนแบบ Computational Thinking and PDCA Programming โรงเรียน Anubanbunphotpisai Watsomsaiw สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครสวรรค์เขตสอง กระทรวงศึกษาธิการได้มีการขับเคลื่อนดำเนินการนโยบายเร่งด่วน การจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีองค์ประกอบความรู้และทักษะที่จำเป็นเกี่ยวกับ coding ประกอบกับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีที่มีการปรับปรุงหลักสูตร การใช้ตัวชี้วัด ครบทุกชั้นเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ซึ่งมีเนื้อหาที่ใช้ในการวัดในการวัดผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ดังนั้นการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถสอดคล้องกับหลักการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และการเรียนรู้แนวคิดเชิง coding ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียน Anubanbunphotpisai Watsomsaiw ได้จัดการเรียนการสอนโดยใช้แนวคิด Computational Thinking and PDCA Programming ในกิจกรรมที่หลากหลาย คือ การใช้หลักการคิดเชิงคำนวณร่วมกับหลักการทำงานของ พี ดี ซี เอ ที่สอดคล้องกับหลักการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น ดังนี้ หลักการคิดเชิงคำนวณประกอบไปด้วย สี่ ขั้นตอน หนึ่ง การแยกย่อยปัญหา สอง การจดจำรูปแบบ สาม การคิดเชิงนามธรรม สี่ การออกแบบอัลกอริทึม นอกจากนั้นยังมีหลักการเขียนโปรแกรมขั้นพื้นฐาน เจ็ด ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง การวิเคราะห์ปัญหา สอง การออกแบบโปรแกรม สาม การเขียนโปรแกรม สี่ การตรวจสอบข้อผิดพลาด ห้า ขั้นตอนการทดลองความถูกต้องของโปรแกรม หก การทำเอกสารประกอบ และ เจ็ด การบำรุงรักษาโปรแกรม ซึ่งได้ประยุกต์หลักการเขียนโปรแกรมทั้ง เจ็ด ขั้นตอนให้อยู่ในรูปแบบหลักการทำงาน พี ดี ซี เอ ได้ดังนี้ P คือการวางแผนออกแบบโปรแกรม D การเขียนโปรแกรม รันโปรแกรม C การตรวจสอบโปรแกรม A การปรับปรุงโปรแกรม แล้วหลักการคิดนี้ใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างไรล่ะ เรามาดูกันนะครับ ตัวอย่างเช่น การจัดกิจกรรมอันปัก โดยหลักการแรกเราจะสอนให้นักเรียนคิดเชิงคำนวณดังนี้ ขั้นตอนการแยกย่อยปัญหา นักเรียนจะวิเคราะห์จากโจทย์ที่กำหนดว่าเป้าหมายคือสิ่งใด แยกย่อยปัญหาที่ทำได้และทำไม่ได้ นั่นก็คือให้ตัวละครเดินไปยังหีบสมบัติ โดยมีเงื่อนไขคือไม่สามารถเดินผ่านวัตถุได้ สอง การจดจำรูปแบบ นักเรียนจะสร้างแนวคิดเส้นทางเดินหลากหลายรูปแบบตามเงื่อนไขที่กำหนด สาม การคิดเชิงนามธรรม คือการแยกประเด็นส่วนที่ไม่สำคัญออก นั่นก็คือ ตัดเส้นทางเดินที่ไม่จำเป็น เลือกเส้นทางที่คิดว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุด สี่ การแสดงอัลกอริทึม นักเรียนจะแสดงอัลกอริทึมคำสั่งตามเส้นทางที่เลือกไว้ เมื่อได้แนวคิดเชิงคำนวณแล้ว ขั้นต่อไปคือหลักการเขียนโปรแกรมแบบ พี ดี ซี เอ ที่ประยุกต์มาจากหลักการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นทั้ง เจ็ด ขั้นตอน เพื่อฝึกทักษะขั้นพื้นฐานดังนี้ P นักเรียนวางแผนคำสั่ง รูปแบบคำสั่ง หรือ Coding D คือการลงมือทำ นักเรียนทำการเขียนคำสั่งตามรูปแบบที่วางแผนไว้ C การตรวจสอบจะเห็นได้ว่ารูปแบบคำสั่งที่วางแผนไว้เบื้องต้น จะเห็นได้ว่ารูปแบบคำสั่งมีการทำงานผิดพลาด ดังนั้นนักเรียนจะทำการตรวจสอบคำสั่ง และขั้น A การปรับปรุง และ A การปรับปรุง นักเรียนจะทำการปรับปรุงคำสั่งให้ถูกต้อง จุดประสงค์การจัดการเรียนการสอน หนึ่ง จัดการเรียนการสอนแบบ Computational Thinking and พี ดี ซี เอ Programming ให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สอง พัฒนาผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้สูงกว่าระดับเขตพื้นที่ เป้าหมายเชิงปริมาณ เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนป หนึ่ง ถึงป หก มีความพึงพอใจในกิจกรรมการสอนในภาพรวมอยู่ในระดับดี สอง นักเรียนป หก มีผลโอเน็ตวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสูงกว่าระดับเขตพื้นที่ ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ หนึ่ง การวางแผน ศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรสถานศึกษา ศึกษาแนวคิด ทฤษฎี D ขั้นปฏิบัติ มีการวางแผนและเตรียมการ จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Computational Thinking และ พี ดี ซี เอ Programming ประเมินผลการจัดกิจกรรม ปรับปรุงและพัฒนา รายงานผลและเผยแพร่ ขั้นตอนที่ สาม ขั้นการตรวจสอบ วัดและประเมินผลจากการเรียนการสอนด้วยการตอบแบบสอบถาม กำกับติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กำกับติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยคณะกรรมการการนิเทศ วิเคราะห์ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สี่ ขั้นรายงานผลเพื่อปรับปรุงพัฒนา สรุปและเขียนรายงานผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต เพื่อนำข้อมูลไปวางแผนพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในปีต่อไป ผลการดำเนินงานด้านคุณภาพผู้เรียน ผลการประเมินแบบสอบถามการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ภาพรวมอยู่ในระดับดี ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเห็นได้ว่าในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีคะแนนค่าเฉลี่ยรวมโรงเรียนสูงกว่าระดับเขตพื้นที่และระดับประเทศ เมื่อเราวิเคราะห์ผลการทดสอบ ข้อสอบตามมาตรฐาน วิทยาศาสตร์ สาระการเรียนรู้ที่ สี่ ตัวชี้วัดที่ สอง ค่าเฉลี่ยของโรงเรียนสูงกว่าทุกระดับ ผลการดำเนินงานด้านครู ครูในโรงเรียนได้รับเกียรติบัตรเผยแพร่สื่อนวัตกรรมการสอน
บูรณาการวิทยาการคำนวณและภาษาอังกฤษ
ครูในโรงเรียนมีการพัฒนาและอบรมความรู้วิทยาการคำนวณและโคดดิ้ง ด้านการบริหารจัดการ ผลการประเมินคุณภาพภายนอก สมส ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รอบ สี่ ผลการประเมินอยู่ในระดับดี บทเรียนที่ได้รับ ปัจจัยความสำเร็จ กิจกรรมเผยแพร่ ครูในโรงเรียนได้รับ
เกียรติบัตร
การเผยแพร่สื่อบูรณาการวิทยาการคำนวณและภาษาอังกฤษ โดยทางโรงเรียนได้ประชาสัมพันธ์กิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ผ่านระบบออนไลน์ เฟซบุ๊ก ยูทูบ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม